สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel จ้ะ มื้อนี้จะพาทุกคนไปเฮ็ดหมูย่างเกลือหอมๆ จิ้มแจ่วแซ่บๆ จ้ะพี่น้อง เฮาไปเริ่มขั้นตอนกันเลยจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นหมูติดมันเด้อจ้ะพี่น้อง เอจะหั่นออกเป็นสามชิ้นจ้ะ เอจะเอามาหมักเกลือเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาไปเริ่มกันเลยจ้ะ จ้า ใส่เกลือประมาณนี้จ้ะ ผงนัวจ้า เอจะหมักใส่แค่เกลือกับผงนัวเด้อจ้ะ ต่อไปไปคั้นให้เข้ากันเลยจ้า เอคั้นเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ เอจะหมักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงจ้ะ แล้วเฮาค่อยเอาไปย่างเนาะ หมักไว้ให้ครบ 1 ชั่วโมงจ้ะ ตอนนี้เวลาก็ครบแล้วเด้อจ้า เฮามาย่างกันเลยจ้ะพี่น้อง จ้า เตรียมไฟสำหรับย่างจ้ะ เฮามาย่างเลยจ้า จ้า คีบใส่ให้เบิด ตอนนี้เฮาก็คีบเรียบร้อยแล้วจ้า ย่างให้สุกเลยจ้ะพี่น้อง เฮาก็มาค่อยกลับด้านเบิ่งจ้ะ เฮามากลับด้านกันเลยจ้า เรียบร้อยจ้ะ ส่ำนี้ก็ได้แล้วจ้ะพี่น้อง ความไหม้เนี่ยมันจะไหม้ตรงที่เป็นมันเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮารอด้านนั้นให้สุกก่อนจ้า เฮามากลับด้านเลยจ้ะพี่น้อง ว่ามันสุกยังจ้า เรียบร้อย หมูย่างเกลือหอมๆ ไปคีบใส่จานเลยจ้า แล้วก็ไปหั่นจ้า จ้า หอมๆ เลยจ้า อุ้ย แซ่บๆ ยั่วๆ เลยจ้ะพี่น้อง เรียบร้อยจ้าพี่น้อง ต่อไปเฮาก็ไปหั่นกันเลยจ้า ตอนนี้ก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง เฮาไปคีบใส่จานเลยจ้า ไปเลยจ้า หอม เป็นตาแซ่บคักจ้าพี่น้อง เรียบร้อยจ้า หมูย่างเกลือหอมๆ เอาไปกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จิ้มแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ เบิดอยู่เท่านี้อะจ้า มื้อนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เอแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า